ฝึกคาบตะกร้าของมอนนี่วันแรกนะครับ
ครับคอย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 คอยก่อนคอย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 ครับคอยคอยแน่ จบไม่สวยแบบนี้เราจะไม่ชมนะครับ เราจะเอาใหม่อีกรอบแล้วกดหยุดไว้ก่อน คอยคอยลูกมอลลี่คอยมอลลี่ครับคอยครับครับคอยคอยคอยครับคอยครับคอยคอยก่อนคอยก่อนครับคอยไม่ เราจะไม่ชมนะครับ เพื่อเราทำ อากัปกิริยาเมินเฉยเพื่อให้เขารู้ว่าเราไม่ปลื้มเราไม่ชอบนะฮะ แต่เมื่อใดก็ตามที่เรากอดชมแล้วก็แสดงความรักให้เขาเห็นเนี่ยเหมือนรักเขามากๆเวลาที่เขาทำถูกต้องมันเป็นการกระตุ้นพฤติกรรมนะครับกระตุ้นพฤติกรรม พึงประสงค์ที่เราต้องการให้เขาอยากจะเป็นนะฮะแล้วเขาก็จะจำว่าอ๋อทำแบบนี้เราจะได้รับความรักจากจ่าฝูงนะทำแบบนี้เราจะเป็นที่พออกพอใจของจ่าฝูงนะครับการฝึกสุนัขง่ายๆแค่นี้เดี๋ยวเรามาลองกันอีกรอบโอเค วาง โอเคกดหยุดเลย ลูกคอยนะคอยคอยครับคอย คอยคอยครับคอยคอยคอยนะคอยนะคอยก่อนนะคอยนะคอยคอย คอยคอยก่อนลูกคอยคอยครับคอยชึบเก่งมากโอเค
ไม่ขออีไม่ขออีไม่
เห็นไหมครับว่าสุนัขก็ดีใจนะครับแล้วก็ ผมก็ดีใจจริงๆเพราะเวลาเราดีใจจริงๆเนี่ยฟีโรโมนในร่างกายเรามันออกมานะครับสุนัขนี่สามารถรับกลิ่นฟีโรโมนความดีใจความตื่นเต้นของเราได้นะฮะเขาก็จะรู้ว่าอ๋อทำแบบเนี้ยเราชอบเรามอบความรักให้เขาเพราะเราชอบเรา happy กับเขามากชอบในการกระทำของเขาเขาทำถูกต้องนะครับเขาก็จะเข้าใจว่าเขาทำถูกต้องเห็นไหมครับว่าวิธีการฝึกของผมจะไม่มีขนมล่อเลยนอกจากมอบความรักนะครับสุนัขต้องการแค่3อย่างครับ ต้องการเวลาออกกำลังกายสลายพลังงานการเรียนรู้กฎนี่คือการเรียนรู้กฎครับการฝึกทักษะต่างๆนี่คือการเรียนรู้กฎแล้วก็มอบความรักให้ถูกที่ถูกเวลาก็คือเขาทำพฤติกรรมที่พึงประสงค์เมื่อไหร่ให้เราชมเชยและมอบความรักให้เขาณตอนนั้นทันทีเลยนะครับห้ามทิ้งเวลาปล่อยผ่านเลยนะครับเพราะสุนัขจะไม่เข้าใจเวลาสมมุติว่าเขาทำแบบเมื่อกี้เสร็จผมหยิบตะกร้าออกมาแล้วผมทิ้งเวลาไว้5วิเราไปให้ความรักเขาเขาจะไม่รู้นะครับว่าเรามอบความรักให้เขาเพราะอะไรนะครับเพราะว่าสุนัขมันคิดไวทำไวสมองในการประมวลผลเขาไวมากนะครับ ฝากไว้นะครับสำหรับผู้ที่ต้องการฝึกสุนัขแบบไม่ใช้ของล่อไม่ใช้ของเล่นไม่ใช้ขนมนะครับไม่ใช้สิ่งกระตุ้นนะครับก็คือฝึกจากใจนะครับใช้ความรักนะครับ แล้วก็สื่อสารกันด้วยภาษากายนะครับในการฝึกโอเคขอบคุณมากครับ